ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็นเมนูไก่ต้มน้ำปลากันนะจ๊ะ วัตถุดิบง่ายๆเลยจ้า ก็มีเป็นไก่ของเรานะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะ มีน้ำเปล่า มีน้ำปลานะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ มีเป็นตะไคร้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีเป็นตะไคร้แล้วก็ กระเทียมนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นรากผักชี แล้วก็จะเป็น พริกไทยนะคะ เมนูง่ายๆนะจ๊ะ วันนี้ ฝนก็ เหมือนจะตกนะคะ ทีนี้ก็นึกอยากอะไรที่มัน แซ่บๆหน่อยนึงนะคะ ทำเสร็จแล้วก็สามารถทำกินกับข้าวสวยได้เลย อะไรประมาณนี้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ค่ะ นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงไปนะจ๊ะ ก็จะเป็นตะไคร้นะคะ อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ เป็นตะไคร้อยู่ด้านล่าง แล้วก็จะเป็นกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ เสร็จนะจ๊ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ พอเราใส่เนื้อไก่ลงไปเสร็จแล้ว เราก็เติมน้ำนะคะ ปริมาณประมาณเท่านี้ได้เลยจ้า เสร็จจากการเติมน้ำนะคะ ใส่น้ำปลา นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จนะคะ เราก็จะรอให้เขาเดือด กว่านี้นะคะ รอสักประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ รอ สี่สิบ นาที เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขั้นตอนต่อไป อื้อหือ หอมมาก หอมมากๆเลยค่ะ อันนี้เพียง สิบห้า นาทีนะคะ แอบมาดูเขาก่อน แอบมากลับด้านเขาก่อนนะคะ สิบห้า นาทีผ่านไปแล้วนะจ๊ะ แอบมากลับด้านเขานิดนึง อื้อหือ หอมมาก หอมมากเลยค่ะทุกคน หอมมาก แล้วเราจะต้มไปอีกนะคะ อีก สิบห้า นาทีนะคะ สิบห้า ยี่สิบ นาทีได้เลยค่ะ เขาก็ จะสุกแล้วแหละ แต่ว่าเราก็อยากได้ สุกเต็มที่กว่านี้นะคะ อื้อหือ กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน หอมตะไคร้นะคะ หอมกระเทียม แล้วก็มีกลิ่นของพริกไทยนะคะ อุ๊ย หอมมาก น่าทานมากเลยค่ะทุกคน เราก็ จะตำเป็นน้ำจิ้มก็ได้นะคะ มีอรรถรสในการ ทานมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนครบ ยี่สิบ นาทีกันค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มเรานะคะ ก็จะมีพริกจินดาจ้า กระเทียม รากผักชีนะคะ แล้วก็มะนาว เสร็จนะคะจะเป็นน้ำตาลและน้ำปลาคนให้เข้ากันนะคะ เราไปตำน้ำจิ้มกันเลยจ้า ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู อ่า ขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะ พร้อมตักเสิร์ฟแล้วค่ะ เห็นชัดกันไหมเอ่ย จ้า สุกได้ที่แล้วนะคะ สุกได้ที่ สุกได้ที่แล้วนะคะ พร้อมตักเสิร์ฟกันได้แล้วค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ สูตรนี้อร่อยมาก มาทานข้าวด้วยกันนะคะ สูตรนี้อร่อยมากไม่คาวนะจ๊ะ ไม่คาวเลย อร่อยมาก น้องก็จะไปหม่ำๆแล้วนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ